สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพของอาจารย์นันครับ มาเอาความรู้ไปต่อยอดนะครับพี่น้องครับ วันนี้มาบอกจุดดูนะครับพระ ปิดตาเบญจภาคีนะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพิมพ์ชลูดใหญ่นะพี่น้องครับ โอ้พิมพ์นี้ original จริงๆนะครับ original จริงๆนะฮะ original จริงๆเป็นอย่างไรนะเรามาดูกันนะครับวันนี้ เอาความรู้ไปต่อยอดนะพี่น้องครับไม่มีใครเก่งที่สุดในโลกนะครับมีแต่คนดีที่สุดเท่านั้นครับวันหนึ่งความรู้เท่าทันกันนะฮะ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือคุณงามความดีนะครับ อย่าเอาความรู้ของเราไปเหยียบย่ำผู้อื่นไปทำลายผู้อื่นนะครับไปด้อยค่าผู้อื่นแต่จงแบ่งปันความรู้แล้วก็ให้เกียรติผู้อื่นนั่นคือวิถีของผู้ ที่มีอารยชนนะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับจุดแรกหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงดูนี่เลยครับดูเนื้อ พระหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนื้อผงคุกลักจะมีความพิเศษก็คือจะออกน้ำตาลอมแดงน้ำตาลอมแดงเห็นไหมครับนี่น้ำตาลอมแดงน้ำตาลอมแดงน้ำตาลอมแดงอมม่วงอมตาลอมแดงอมม่วงเพราะอะไรครับ เพราะท่านผสมชัญญาเรือเห็นไหมน้ำตาลอมแดงอมม่วงน้ำตาลอมแดงอมม่วงน้ำตาลอมแดงอมม่วงจุดแรกเลยนะครับ ฟับ ส่องลงกล้องเห็นไหม นี่ ลงกล้องแล้วจะเห็นชัดมีน้ำตาลอมแดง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 ค้ำๆนี่ครับน้ำตาลอมแดงเห็นไหมครับ แค่จุดนี้จุดเดียวท่านรู้ท่านก็ยิ้มได้เลยเห็นไหมครับน้ำตาลอมแดงน้ำตาลอมแดงน้ำตาลอมแดงเพราะว่าของท่านผสมชัญญาเรือด้วยชัญญาเรือมันจะออกดำๆแดงๆเนี่ยเห็นไหมครับน้ำตาลอมแดงนะ จุดแรกนะครับสำคัญมาก นี่ครับ คนที่มาเผยแพร่เรื่องนี้ก็คือคนที่ปู่ของท่านได้พระมาจาก มือหลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเนื้อแบบนี้มันไม่เหมือนของเซียน ก็นานาจิตตังครับท่านเอาความรู้ไปต่อยอดก็แล้วกันครับแต่ว่าองค์ความรู้ที่จะนำมาเผยแพร่นี้ เป็นองค์ความรู้ของผู้ที่มาเผยแพร่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อท่าน เป็นผู้ที่ได้พระสไตล์นี้แนวนี้มาจากมือหลวงปู่เอี่ยมโดยตรงเลยโดยปู่ของท่านนะครับ เพราะนั้นน้ำตาลอมแดงน้ำตาลอมแดง จุดที่สองครับจุดที่สองของหลวงปู่เอี่ยมก็คือ ปิดหน้าแค่ครึ่งหน้าเห็นไหมครับปิดหน้าแค่ครึ่งหน้าเห็นไหมนี่คือใบหน้าปิดแค่ครึ่งหน้านะครับปิดแค่ครึ่งหน้า แล้วก็ปิดแบบลักษณะของการจิกมือลงไปนะฮะเหนือประมาณเหนือคิ้วนิดเดียวนะในครึ่งหน้านะครับปิดหน้าครึ่งหน้าถ้าปิดเต็มหน้าวางนะครับไม่ใช่หลวงปู่เอี่ยมนะฮะปิดหน้าครึ่งหน้านะ ฟับปิดครึ่งหน้าเห็นไหม ปิดครึ่งหน้าเท่านั้นเองโอ้โหองค์นี้นี่คือ โคตรโคตรโคตรของความสวยเลยถ้าใครดูเป็นนะครับ ถ้าอยู่ในมือเซียนใหญ่ก็น่าจะ8หลักขึ้นไปนะ7หลักนี่คือล้าน8หลักเท่าไหร่พี่น้องก็คิดดูเอาก็แล้วกันนะครับ นี่ฮะ นี่ครับต้องปิดครึ่งหน้านะครับปิดครึ่งหน้า อันต่อไปครับหลวงปู่เอี่ยมจะมีตะเข็บ เพราะว่าหลวงปู่เอี่ยมนั้น เป็นพระสององค์ที่มีฝาหน้าฝาหลังต้องมีตะเข็บนะครับแล้วตะเข็บดูดีๆมันจะไม่ลงมาตรงๆนะพี่น้องตรงคือแบบนี้ตรงคือฟืดลงมาตรงนี้ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ตะเข็บหลวงปู่เอี่ยมจะแวบแป๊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 บแล้วก็เยื้องมาข้างหน้าหน่อยหนึ่ง เป็นธรรมชาติพลิ้วปั๊บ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 มาข้างหน้าเห็นไหมครับ จะพลิ้วปั๊บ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 มาข้างหน้าเห็นไหม ไม่ลงตรงๆถ้าลงตรงๆก็เลิกคุยครับ ต้องลงต้องแป๊บปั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 ๊บมาข้างหน้าเยื้องมาข้างหน้าแล้วฝาหน้าจะเล็กกว่าฝาหลังเสมอฝาหน้านี่คือฝาหน้า นี่คือฝาหลังนะเรามาลงกล้องดู ลงกล้องดู นี่ครับ ตะเข็บ ตะเข็บเป็นธรรมชาติพลิ้วไม่ลงตรงๆนะจะเยื้องมาด้านหน้าเห็นไหมครับเยื้องมาเข่าด้านหน้านี่เห็นไหม จะเยื้องมาเข่าด้านหน้า นี่ครับ ตะเข็บปั๊บโอ้ยสวยส่องแล้วสวยงามมาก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 เห็นไหมครับ อันต่อมา หลวงปู่เอี่ยมจะมีช่องระบายอากาศหรือช่องระบายมวลสารตรงนี้จะอยู่ฝาหลังเรียกว่าตุ่มนี้มันคือรูนะรูที่เกิดจากการให้ว่ากดว่าไปฝาหน้าฝาหลังกดเข้าไปแล้วเนี่ยมวลสารที่มันเกินให้มันออกมาจากรูนี้เพราะนั้นก็จะปรากฏตุ่มหรือปรากฏจุกปรากฏรูนี้แล้วจะอยู่ฝาหลังถ้าอยู่ฝาหน้าก็เลิกคุยนะฮะ <coughs> ตุ่มจะอยู่ฝาหลัง นี่ครับตุ่มนี้คือรูเห็นไหมครับนี่คือจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ อันต่อมานะฮะก็คือหลวงปู่เอี่ยมนั้นท้องท่านจะมาน เนี่ยท้องท่านจะมานเป็นสามเหลี่ยมแต่มันไม่ใช่สามเหลี่ยมที่เป็นด้านเท่ามันจะมานมันจะโยมาด้านนี้เห็นไหมครับสามเหลี่ยมโยมาด้านนี้ นี่ครับท้องมานสามเหลี่ยมโยเห็นไหมครับ ท้องมานสามเหลี่ยมโย สามเหลี่ยมโยนะพี่น้องครับอันต่อมา จะมีตะเข็บนะขอบปิ้นขอบปิ้นตรงนี้ จะมีขอบปิ้นทั้งด้านหน้าด้านหลังขอบปิ้น นี่ครับขอบจะปิ้น เพราะอะไรเพราะหลวงปู่เอี่ยมท่านถูอย่างนี้ท่านอาจจะถูอย่างนี้ทำให้พระทุกองค์ของท่านตั้งได้นะฮะขอบปิ้นและตั้งได้นะต้องตั้งได้ทุกองค์นะครับเรามาดูกัน ถ้าตั้งไม่ได้ขอบไม่ปิ้นก็เลิกคุยเช่นกันนะ นี่ครับขอบจะปิ้น นี่ขอบจะปิ้น ขอบจะปิ้นทั้งหน้าทั้งหลังนะขอบจะปิ้นทั้งด้านหน้าด้านหลัง ขอบจะปิ้น เราก็ต้องตั้งได้ด้วยเห็นไหมครับนี่ครับ สวยงามมาก แล้วก็เราดูด้านหลัง เราจะมีรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ นี่รูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือ คอสั้นคอสั้นไหล่เนี่ยมันไม่เท่ากันเห็นไหมครับมันยกเอียงไม่เท่ากันลักษณะของด้านหลังสำคัญที่สุดก็คือ มันจะเรียบเพราะว่าเหมือนกับว่าท่านวางบนภาชนะบางอย่าง บนแผ่นพื้นหรืออะไรเพราะฉะนั้นหลังจะไม่อูมนะครับถ้าหลังอูมก็เลิกคุยหลังจะเรียบเห็นไหมครับหลังจะเรียบ หลังจะเรียบ นี่ครับ มองมิตินี้ไม่เห็นเรียบนะแต่มองมิตินี้เห็นไหมหลังจะเรียบครับ นี่คือเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆเอามาแบ่งปันพี่น้องเป็นเคล็ดลับนะครับ สนใจอยากได้องค์นี้ก็ติดต่อมาครับผม